นกายใจ เมื่อกระทบกับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์ทางจิตใดๆมาให้น่ารักมาให้น่าชัง รู้แล้ววางไว้ตรงกลางอย่าเพิ่งหลง นี่อันหนึ่ง อันที่สองโภชเนมตัญญุตานี่จะขึ้นมาอะไร รู้จักประมาณในการบริโภค มีมากแค่ไหนก็ตาม เอาให้ความพอดีกับร่างกาย เวลาทำความเพียรเนี่ยมันหนักหน่วงมาก ถ้าเราฉันอิ่มใหม่ไปนั่งสมาธินี่จะได้ยินเสียงหัวใจเต้นดังแรงมากๆเลย นั่นคือมันทำงานการย่อย อันที่สาม ชาคริยานุโยค เท่านี้เอง ชาคริยะเนี่ยแปลว่าตื่น อนุตามโยคะประกอบหรือผูก ชาคริยานุโยคตามประกอบ ความเพียรในยามตื่น ตื่นขึ้นมาแล้วไม่ต้องเสียดายนอน ลุก ผมตื่นตีหนึ่งนะผมนะตีหนึ่ง ผมนอนก็หลังจาก4 ทุ่มไปแล้ว ตีหนึ่งผมตื่น ตื่นมาก็มานั่งสมาธิ กลางคืนเนี่ยผมจะต้องนอนประมาณสัก หลัง4 ทุ่มไปหา5 ทุ่ม ถ้าผมดับไฟแล้วผมก็นั่งหลับไปสักก่อนพักหนึ่ง พอตื่นมาก็ประมาณเกือบเที่ยงคืน ให้ร่างกายมันได้ผ่อนคลายก็นอนเหยียดเพื่อให้การไหลเวียนของโลหิตมันสะดวกขึ้นพอตื่นอีกทีหนึ่งมันก็ต้องลุก กับตีหนึ่งทุกวันในประมาณตีหนึ่ง ก็ไม่เหนื่อยไม่เพลียหรอกชิน ขอให้เข้าใจว่าการนอนนี่เป็นสิ่งที่อิ่มไม่เป็น พระพุทธเจ้าว่าภิกษุทั้งหลายความอิ่มสามอย่างไม่มีแล อิ่มด้วยการเสพยาเสพติด มันเคยอิ่มจะเถื่อว่ายาเสพติด ไม่มีอิ่ม อิ่มในการเสพกาม อิ่มบ่เป็นจักเถื่อจนตาย อิ่มในการนอน บ่อิ่มเป็นพันว่า เพราะนั้น เฮากับเหตุมันตื่นนั่นแสดงว่ามันพอ ก็ตื่นขึ้นมามันจะง่วงใหม่หลับใหม่ไม่เป็นไรดังที่เรามานั่งเนี่ยนั่งง่วงนั่งโงกเนี่ยแสดงว่าเราต่อสู้อยู่ สามอันนี้ เป็นตัวเป็นเครื่อง ปฏิปทาที่แน่นอน ไม่ผิด เพราะเหตุนั้นพวกเรามาอยู่ในช่วงหลังนี่มันสบายแล้ว สมัยก่อนเมื่อปีกายเนี่ยย้อนไปนะ ปีกายก็ยังชั่วหน่อยย้อนจะไม่น่าลำบากนะนั่งสมาธิไม่ได้สะดวกอย่างนี้ นั่งสมาธิต้องไปนั่งในมุ้งใหญ่ๆยุงเยอะ มียุงจะโตวันนั่งไง ตีสองมานี่มานั่งผมไม่เห็นมียุงจะโตเลยบิดผ่าน สบาย